สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม รายการอัปเดต...เกษตรนำผ่าน Facebook Live ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันภัทราภรณ์ โสเจยะ รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยคุณอุบลวรรณ พัฒนราภผู้เชี่ยวชาญจากกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ เราได้รับมอบหมายจากท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้มานำเสนอและพูดคุยในเรื่องของการส่งเสริมเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรแบบครบวงจรนะคะ เรื่องนี้มีความสำคัญและมีที่มาอย่างไรนะคะ เรื่องนี้เป็นหนึ่งในเก้านโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่าน ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ ในเรื่องของยกระดับสินค้าเกษตรเสริมศักยภาพเกษตรกร ซึ่งโครงการที่สำคัญโครงการหนึ่งภายใต้นโยบายนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการส่งเสริมให้เกษตรกร สถาบันเกษตรกรเป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรแบบครบวงจรนะคะ โดยเป้าหมายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ มอบนโยบายมอบนโยบายไว้นะคะเพื่อให้เกษตรกรได้อยู่ดี สินค้าเกษตรมีมูลค่าสูง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่จะวัดผลอย่างเป็นรูปธรรมในนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือเรื่องรายได้ของเกษตรกรเพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่าภายใน สี่ ปี ดังนั้นการขับเคลื่อนด้วยเก้านโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราชาวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะบูรณาการร่วมมือกันเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวนะคะสำหรับในประเด็นการส่งเสริมให้เกษตรกรสถาบันเกษตรกรเป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรแบบครบวงจรนะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้เกษตรกรสถาบันเกษตรกรสามารถช่วยเหลือตนเองได้แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกในกลุ่มให้สามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่การผลิตการรวบรวมการแปรรูปและการตลาด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะ พัฒนาในเรื่องเศรษฐกิจฐานรากของพี่น้องเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเพราะพวกเราก็ทราบกันดีอยู่ว่าสัดส่วนของประชากรเกือบครึ่งนะคะก็อยู่ในภาคการเกษตรนะคะดังนั้นเป้าหมายของการดำเนินการในเรื่องนี้นะคะ ก็แบ่งเป็นสองส่วนก็คือในส่วนของเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรเองก็คือให้ ที่พร้อมนะคะให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรที่พร้อมนะคะมาขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการ ทางการเกษตรซึ่งในช่วงต้นนี้นะคะเราก็จะเน้นในเรื่องของการให้บริการเครื่องจักรกลทางการเกษตรก่อนเป็นลำดับแรกนะคะแล้วอีกประการ อีกประการหนึ่งก็คือว่านอกจากในส่วนของเกษตรกรแล้วนะคะเป้าหมายก็คือผู้รับบริการที่เป็นเกษตรกรที่ไม่ใช่เป็นผู้ที่มีเครื่องจักร เองนะคะก็จะเป็นผู้ที่มาขอรับบริการสามารถเข้าถึงแหล่งของเครื่องจักรกล ได้ อย่างชัดเจนแล้วก็รู้ว่าจะรับบริการได้ที่ไหนอย่างไรในราคาการบริการเท่าไหร่นะคะซึ่งก็จะทำให้การทำการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรมีประสิทธิภาพทันเวลาลดความเสี่ยงในการสูญเสียนะคะเป้าหมายของการดำเนินการในเรื่องนี้ที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของการจัดทำระบบฐานข้อมูลนะคะซึ่งเราจะจัดทำฐานข้อมูลเป็นสามส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือข้อมูลจากการขึ้นทะเบียนเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรซึ่งจะขึ้นกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะแล้วส่วนที่สองก็คือเป็นการจัดทำฐานข้อมูลเครื่องมือเครื่องจักรกล ทางการเกษตรของหน่วยงานภาครัฐทั้งส่วนราชการรัฐวิสาหกิจแล้วก็ ที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดูแลอยู่ในส่วนของสหกรณ์แปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชน และก็กลุ่มเกษตรกรต่างๆนะคะ เราก็จะรวบรวมจัดทำเป็นระบบฐานข้อมูลฐานเดียว เผยแพร่ให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าถึงสืบค้นได้ง่ายนะคะ แล้วก็กลุ่มที่สามก็คือเราจะรวบรวมข้อมูลการให้บริการเครื่องจักรกลการเกษตรของทางภาคเอกชน ที่เป็นเครื่องจักรกลเครื่องมือสมัยใหม่ที่อำนวยความสะดวกและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตให้พี่น้องเกษตรกรนะคะว่ามีการให้บริการอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูล เมื่อจัดทำฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นการสร้างการรับรู้ในเรื่องข้อมูลดังกล่าว แล้วก็สนับสนุนพี่น้องเกษตรกรที่เป็นผู้ให้บริการในการบริหารจัดการการให้บริการนะคะ ตั้งแต่การส่งเสริมให้ความรู้ แล้วก็ในเรื่องของการที่เราจะพัฒนาทักษะ ถ้าพี่น้องเกษตรกรที่เป็นผู้ให้บริการมีความต้องการนะคะ โดยประสานกับทั้งหน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษารวมทั้งบริษัทเอกชนนะคะ ค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ การที่จะสนับสนุนให้พี่น้องที่ประสงค์จะขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการ เราก็จะสนับสนุนในเรื่องของการให้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ เช่นจากกองทุนของสหกรณ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็จากทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เป็นต้นนะคะ ค่ะ แล้วนอกจากนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญที่พวกเราจะทำในเรื่องของแนวทางต่างๆ ดัง ตามที่กล่าวไปโดยสรุปในภาพรวมแล้วนะคะว่าทั้งส่งเสริมให้มีการขึ้นทะเบียน สร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุน ยกระดับพัฒนาทักษะเป็นการเป็นผู้ให้บริการ รวมทั้งในส่วนที่ทางภาครัฐและรัฐวิสาหกิจมีเครื่องมือเครื่องจักรกลอยู่แล้ว เราก็จะอำนวยความสะดวกในการบริหารจัดการเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเข้าถึงเครื่องมือเครื่องจักรกลเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการที่จะขับเคลื่อน ถามว่าเมื่อเราขับเคลื่อนตามแนวทางดังกล่าวแล้ว ก็จะสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในส่วนของที่ภาคการเกษตรเผชิญอยู่ในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานภาคการเกษตร ซึ่งปัจจุบันเป็นแรงงานสูงอายุนะคะ รวมทั้งแรงงานมีราคาสูงนะคะ แล้วก็ในการที่จะเข้าถึงในเครื่องจักรกลแต่ละประเภทในแต่ละขั้นของการผลิต บางบางเครื่องจักรนะคะ ก็ใช้เวลานาน มีระยะเวลา ต้องรอนะคะ รอในเรื่องที่ว่าเมื่อไหร่จะได้บริการเครื่องจักรกล เช่นรอเครื่องเก็บเกี่ยว รอเครื่อง ตัดหญ้า สมมติจะปลูกอาหารสัตว์นะคะ ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ กว่าจะได้เครื่องจักรก็ต้องรอคิวจนพืชผลอาจจะเสี่ยงต่อการที่อยู่ในสภาพที่ด้อยคุณภาพลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะพัฒนาในเรื่องการสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรให้บริการเครื่องจักรกล ก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้มีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาลดข้อจำกัดในการทำการเกษตรที่ผ่านมานะคะ ให้พี่น้องได้มีโอกาสที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆได้อย่างสะดวกรวดเร็วในราคาที่เหมาะสมเป็นธรรม อันจะเป็นการช่วยลดต้นทุน ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดการสูญเสียของพืชผลนะคะ แล้วก็คิดว่าเมื่อ มีการลดต้นทุน มีการเพิ่มผลผลิต รายได้พี่น้องของเกษตรกรก็จะสูงขึ้นนะคะ ก็ขออนุญาตนำเรียนในภาพรวมที่มาวัตถุประสงค์เป้าหมายและแนวทางในการขับเคลื่อนนะคะว่าเมื่อเราทำอย่างนี้แล้วผลลัพธ์จะมีอย่างไรบ้างสำหรับในรายละเอียดของการขับเคลื่อนและการดำเนินการนะคะ ก็ขอ ให้ทางท่านผู้เชี่ยวชาญได้นำเสนอในรายละเอียดต่อไปเชิญเลยค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบพระคุณท่านรองปลัดนะคะในส่วนของการขับเคลื่อนการแนวทางการส่งเสริมสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรนะคะแบบครบวงจรในขั้นตอนแรกของเราค่ะเราได้มีการดำเนินการสำรวจข้อมูลอุปกรณ์การตลาดที่ให้บริการนะคะโดยแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะคะโดยได้แก่ ประเภทแรกก็คือเครื่องมือเครื่องจักรกลของหน่วยงานภาครัฐที่ให้บริการทางภาคการเกษตร ประเภทที่สองก็จะเป็นเครื่องมือเครื่องจักรกลทางการเกษตรของสถาบันเกษตรกรเองที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากภาครัฐรวมไปถึงที่สถาบันเกษตรกรจัดหาเองนะคะแล้วก็ส่วนที่สามก็คือตัวของเกษตรกรเองที่พร้อมที่จะให้บริการทางด้านเครื่องจักรกลทางการเกษตรทั้งนี้ค่ะทั้งสามทั้งสามแนวทางทั้งสามประเภทนี้นะคะจะต้องมีการขึ้นทะเบียนซึ่งตอนนี้นะคะสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรค่ะเราได้มีการจัดทำร่างระเบียบ คณะกรรมการนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ว่าด้วยการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเกี่ยวกับการประกอบกิจการในด้านการเกษตรพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะซึ่งจะต้องมีการสำรวจข้อมูลในส่วนของคนที่จะทำเป็นผู้ประกอบการทางด้านการเกษตรได้จะต้องมาขึ้นทะเบียนภายใต้พระราชบัญญัติภายใต้ระเบียบฉบับนี้นะคะ ค่ะ ลำดับต่อมานะคะเมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเราจะมาจัดหมวดประเภทของเครื่องจักรกลทางการเกษตรด้วยกันซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นสิบประเภทด้วยกันนะคะโดยประเภทที่หนึ่งค่ะจะเป็นเครื่องต้นกำลังนะคะก็จะเป็นพวกเครื่องปั่นไฟรถไถเดินตามประเภทที่สองค่ะจะเป็นเครื่องมือในเรื่องของการเตรียมดินการผานดิน รถตีดินนะคะ ประเภทที่สามจะเป็นพวกเครื่องปลูกเครื่องหยอด ประเภทที่สี่ก็จะเป็นเครื่องมือในการดูแลรักษา พวกเครื่องพ่นยาเครื่องใส่ปุ๋ย ประเภทที่ห้าจะเป็นในเรื่องของเครื่องมือในการเก็บเกี่ยว พวกรถเกี่ยวนวด ข้าวนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้าวโพด ประเภทที่หกค่ะ จะเป็นในเรื่องของเครื่องสูบน้ำ แล้วก็ประเภทที่เจ็ดจะเป็นเรื่องของรถบรรทุก ประเภทที่แปดก็จะเป็นเครื่องมือหลังการเก็บเก็บเกี่ยว แล้วก็ประเภทที่เก้าก็จะเป็นพวกสิ่งก่อสร้าง จะเป็นพวกโรงสีฉางไซโล แล้วก็ลานตาก ประเภทสุดท้ายค่ะ จะเป็นอุปกรณ์การตลาดต่างๆ เช่นในชุดอุปกรณ์ประเภทเกี่ยวกับเรื่องของชุดเก็บถังน้ำนมดิบ ตะกร้าหูเหล็ก แล้วก็ถังน้ำเย็นน่ะนะคะ อันนี้คือจะแบ่งหมวดประเภทออกเป็นทั้งหมด สิบ ประเภทด้วยกันนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะ เมื่อเราได้แบ่งประเภทออกมาแล้ว เราจะมาการฐานข้อมูลในรูปแบบของแอปพลิเคชัน ซึ่งทางคณะทำงานค่ะ เราได้มีการวางแผนจะต่อยอดแอปพลิเคชันจาก Co-op Care ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ได้มีการพัฒนาข้อมูลของสถาบันเกษตรกร และก็เปิดใช้บริการแล้ว ในส่วนของแอปพลิเคชัน Co-op Care ค่ะ ก็จะสามารถโหลดได้ในส่วนของ App Store แล้วก็ในระบบ Android นะคะ ได้ทั้งสองระบบ จากนั้นค่ะ เมื่อเราได้ฐานข้อมูลในส่วนของแอปทั้งหมดแล้วค่ะ เราจะมาจัดทำในเรื่องของแอปพลิเคชัน แล้วก็จะมาจัดทำในรูปของ อีบุ๊ก ด้วย เพื่อที่จะให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ทั้งหมดนี้ค่ะ จะอยู่ในศูนย์ข้อมูลในส่วนของพิรุณราชนะคะ ซึ่งเราจะมีแนวทางให้ทาง เอส ซี จังหวัดค่ะ นำข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ไปเผยแพร่ให้กับเกษตรกร ผู้ที่จะใช้บริการต่อไปได้เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะคะทีนี้จะขอนำเสนอนิดนึงค่ะ เผื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ในส่วนของแอปพลิเคชัน Co-op Care ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ หน้าตาแอปพลิเคชัน Co-op Care ค่ะ ตอน ณ ตอนนี้นะคะ ในเบื้องต้นสามารถดาวน์โหลดได้แล้ว ซึ่งจะประกอบไปด้วยข้อมูลอุปกรณ์การตลาด แหล่งรับซื้อ แหล่งผลิต แล้วก็ชื่อสหกรณ์ภาคการเกษตรค่ะ เมื่อเราเข้าไปในแอปพลิเคชัน Co-op Care นะคะ เราจะพบว่าจะมีในส่วนของ ถ้าเราอยากค้นข้อมูลในส่วนของว่า เอ๊ะ เราต้องการดูว่าโรงสีที่นี่อยู่ที่ไหน สหกรณ์นี้อยู่ที่ไหน จะรับซื้อผลผลิตอย่างไร เราเข้าไปคลิกได้เลยค่ะ จะแบ่งหมวดออกมาแต่ละหมวดก็คืออุปกรณ์การตลาด แหล่งรับซื้อ แหล่งผลิต แล้วก็ตัวสหกรณ์ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วค่ะ เราจะเห็นหน้าตาก็คือจะมีชื่อสหกรณ์ จะมีในส่วนของอุปกรณ์การตลาดที่มีอยู่ เมื่อคลิกเข้าไปเราสามารถเดินทางไปได้เลยว่าจะมี Google Map แปดจุดเรียบร้อย ฉะนั้นอยู่ตรงไหนที่ใดก็คือจะสามารถสืบค้นได้ง่ายขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือแอปพลิเคชันที่เราจะนำมาต่อยอดเพื่อใช้ในกิจการนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ได้รับทราบรายละเอียดของการดำเนินการในเรื่องการส่งเสริมเกษตรกรสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรแบบครบวงจรแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าด้วยความ ที่เราต้องการให้สำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ ก็ใช้โครงการ Co-op Care ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่มีอยู่แล้วในเรื่องของข้อมูลทางการตลาดนะคะ ก็จะมาประมวลรวบรวมข้อมูลของเครื่องมือเครื่องจักรกลทางการเกษตรทั้งหมดตั้งแต่ขั้นการผลิตการรวบรวมการแปรรูปนะคะ มาเข้าอยู่ใน Co-op Care นะคะ แล้วก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรทราบ โดยเราจะใช้กลไกของศูนย์พิรุณราชนะคะ ในเรื่องของการเผยแพร่ทางออนไลน์ แล้วก็ในสถานที่ตั้งที่เกษตรอำเภอทุกอำเภอ และที่สำคัญก็คือจะใช้กลไกของทาง เอส ซี จังหวัด ซึ่งมีเกษตรและสหกรณ์จังหวัด และมีส่วนราชการภายในจังหวัด ร่วมเป็นคณะกรรมการอยู่ เผยแพร่ทำความเข้าใจสร้างการรับรู้ ขับเคลื่อนตั้งแต่ในขั้นตอนที่จะให้เกษตรกร สถาบันเกษตรกรในพื้นที่เข้ามาร่วมลงทะเบียน เป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรแบบครบวงจรนะคะ ซึ่งในเบื้องต้นอย่างที่เรียนนะคะ ว่าเราจะเริ่มที่เครื่องจักรกลทางการเกษตรก่อนนะคะ ก็ขอเชิญชวนประชาสัมพันธ์ทั้งทางเกษตรกรประชาชนทั่วไปที่รับฟังอยู่ และก็ทางเจ้าหน้าที่ในสังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองนะคะว่าเราจะบูรณาการกันเพื่อที่จะขับเคลื่อนยกระดับให้พี่น้องเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรเป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรแบบครบวงจร ขั้นตอนในขณะนี้นะคะก็อยู่ในระหว่างการ ร่างประกาศระเบียบนะคะเพื่อที่จะให้ทางเกษตรกรสถาบันเกษตรกรได้มาขึ้นทะเบียน และที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะคะก็ในส่วนของทางเอกชน แล้วก็ภาคีเครือข่ายต่างๆ เช่นสถาบันการศึกษา หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็ร่วมเป็นคณะทำงานกับเราด้วย เช่นกระทรวงอุตสาหกรรม หรือหน่วยงานที่ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนนะคะ ก็มีส่วนในการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการยกระดับพี่น้องเกษตรกร นอกจากจะเป็นผู้ทำการเกษตรแล้ว เราก็จะยกระดับเป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรแบบครบวงจรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในชั้นนี้นะคะก็ขอ เล่าให้ฟังถึงความสำคัญ แล้วก็ความก้าวหน้าในการดำเนินการในเรื่องนี้นะคะ ในลำดับต่อๆไปเราคงจะได้มีโอกาสมาเล่าให้ทราบถึง ความก้าวหน้าในแต่ละ ช่วงเวลาต่อไปนะคะ บัดนี้ก็มาถึงในช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ ก็ได้นำเสนอในภาพรวมของ การดำเนินงาน แล้วก็ในเรื่องของความคาดหวังที่เราคาดหวังว่าเมื่อทำเรื่องนี้แล้วพี่น้องเกษตรกรจะได้อะไรนะคะ ทั้งในฟากของการเป็นผู้ให้บริการ และในฟากของการเป็นผู้รับบริการนะคะ ก็ขออนุญาตนำเรียนให้พวกเราได้ทราบและก็ช่วยกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และขับเคลื่อนการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันต่อไปนะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมรับฟังรายการอัปเดตเกษตรนำในวันนี้นะคะค่ะ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอกล่าวคำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ